สวัสดีนะคะ คลิปนี้ก็จะมาเปิดดวงของ นางเถิกนะคะ เมียคดีจำเลย มันก็เป็นจำเลยทั้งคู่แหละ <laughs> นะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดดวงนะคะ นางเถิกนะทุกคนนะ EP 2นะคะ พร้อมที่จะเปิดดวงนะบัดนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะทุกคนนะ การดูดวงตรงนี้ไม่ได้เอ็นเอียงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ก็ต้องยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและก็ต้องอ่านตามไพ่นะคะ ไม่ได้มาดูดวงเพื่อที่จะทำร้ายใคร แต่เมื่อ FC อยากรู้ก็จะมาเปิดดวงให้ดูนะคะ ส่วนตัวไม่ได้สนิทสนมหรือไม่ได้เป็นพันธมิตรอะไรกับเขา แต่การดูดวงนั้นจำเป็นต้อง อ่านตามไพ่นะคะ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ต้องอ่านตามนี้ ไม่ได้มาดูดวงเพื่อเอาใจใคร แต่ดูดวงเพราะ FC อยากรู้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกอย่างอ่านตามไพ่แต่ก็ไม่ได้นำพานะทุกคนนะ นะคะ ถ้าจะเปิดดวงให้ใครนะคะ ก็จะตั้งจิตอธิษฐานขอตัวเลขเองเนาะ ก็ถึงได้เลข594นะคะทุกคน นะคะ ที่ผ่านมาเขามีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง มีการตัดสินใจแบบลังเลนะคะ เหมือนแบบว่า เหมือนจะ เหมือนจะตัดอะไรบางอย่างออกนะ แต่มันก็ไม่ยอมตัด มันลังเล แล้วก็การตัดสินใจตรงนี้ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมา อีเถิกเป็นคนตัดสินใจนะคะ เป็นคนตัดสินใจและเป็นคนคัดค้านว่า มันจะตัดสินใจเองว่า ควรจะทำยังไง ไม่แน่ใจว่าคดีความที่ผ่านมาหรือ เกี่ยวกับทนายอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนกับแบบว่า เหมือนจะแต่งตั้งทนายใหม่หรือจะเอาทนายชุดเก่าออกแบบนี้ คือนางเป็นคนกำหนดนะคะ นางเป็นคนที่ ไม่ยอมปล่อย คือเหมือนรั้งทนายชุดเก่าไว้นะ มันเป็นคนตัดสินใจนะคะ เรื่องนี้นะคะ อันนี้อ่านไปตามไพ่นะทุกคนนะ เพราะผู้หญิงคนนี้เป็นคนลังเล เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็บางทีคิดได้ก็ไม่ทำ แต่ไปฟังคนอื่น ยุนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างมันตัดสินใจ มันมีอำนาจในการตัดสินใจนะ แต่มันก็ไปได้คนที่ไม่ดีมาคอยชี้แนะ ทำให้มันตัดสินใจผิดพลาด เหมือนเขาผิดพลาดในการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ผ่านมา ไปเชื่อฟังคนเลว ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง จริงๆมันก็เป็นคนที่มีความคิดดี แต่มันลังเลและมันก็ไปเชื่อคนที่บอกให้มันผิด ทำผิดนะ พูดง่ายๆว่าโดนหลอกนะคะ เนี่ย เขาโดนหลอกนะ และเขาก็ตัดสินใจผิดพลาด ที่ผ่านมา เหมือนเขา ก้าวพลาดหรือเขาตัดสินใจผิดพลาดในสิ่งที่เหมือนเขามีคนที่เข้ามาในชีวิตดี แต่เขาไปเลือกคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเขา หรือช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ คนที่ดีๆหลุดมือเขาไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าวันนี้ เขายังไม่ นางเถิกเนี่ย ถ้ามันยังไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ ให้มันระวังนะคะ ภายใน1อาทิตย์นี้มีโอกาสนะคะ นางมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุนะคะ ทุกคน ถ้า FC ของอีเถิกไอแถเข้ามาฟัง มึงไปบอกมันด้วยนะ มันจะมีเกณฑ์อุบัติเหตุนะคะ อีเถิกเนี่ย นะคะ แล้วก็ ไปตลอดเดินทางตลอดอยู่ไม่นิ่ง เดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็ไป เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็มา ไปไปนะ ชีวิตมีแต่การเดินทาง นะคะ แล้วอาจจะมีการเดินทางไกลด้วย นะทุกคนการเดินทางไกลในที่นี้ก็คืออาจจะแบบว่า เดินทางเข้ากรุงเทพ นะคะ หรือถ้าแบบอีกแบบหนึ่งก็อาจจะ ไปนอกประเทศอะไรแบบนี้ ก็เป็นไปได้นะคะเพราะไพ่ตัวนี้บ่งบอกถึงการเดินทางไกลนะทุกคนนะ ไพ่ปัจจุบัน ของเขาอุบัติเหตุนะคะ ไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงการลังเลนะคะ เขาลังเล เขาตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาดเหมือนเขาลังเลและเขาไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง หรือ เป็นคนเหยียบเรือสองแคม ถ้ามองบุคลิกนิสัยถ้าพูดในเรื่องความรักเขาเป็นคน หลายใจนะคะเขาเป็นคนที่ รัก หลายคน ใครเข้ามาในชีวิตเขาเขารักหมดแหละเขาเป็นคนแบบนี้นะ ผู้หญิงคนนี้ถ้าพูดในเรื่อง ความเป็นอยู่หรือ ดวงชะตาที่เขากำลังเผชิญนี่ไม่พูดถึงความรักนะพูดถึงเกี่ยวกับคดีความหรือว่าการตัดสินใจที่จะเลือกใครเข้ามาในชีวิตหรือมาช่วยเขาน่ะ เขาลังเลและเขาก็ตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการตัดสินใจหรือว่า ไม่เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะเนี่ยเพราะเขาลังเล เขาเจอคนดีและคนไม่ดีสุดท้ายเขาไปเลือกคนเลวนะคะ ทีนี้ถ้ามองถึงในความรักหรือชีวิตคู่ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเจ้าชู้นะคะเป็นคนที่ คบซ้อนหรือ พูดง่ายว่ารักทุกคน ถ้ามีผู้ชายมาจีบเขาเขาก็จะให้ความหวังทุกคน คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ เอาแน่เอานอนไม่ได้ <laughs> เนี่ยเขานึกจะรักใครเขาก็รักและเขาส่วนมากเขาจะบอกรักทุกคนแหละเขาไม่ปฏิเสธใครนะคะ ถ้าแบบ อีกแบบหนึ่งก็คือเหยียบเรือสองแคมหรือคบซ้อนนะคะนี่บ่งบอกการอ่านไพ่ใบนี้คือการคบซ้อนนะทุกคนนะเห็นไหม สองดาบเขาเรียกว่า คบ ซ้อนหรือเหยียบเรือสองแคม นะคะ ถ้าวันนี้เถิกยังไม่เกิดอุบัติเหตุให้ระวังภายในอาทิตย์นี้เถิก ให้ระวังนะคะ เดี๋ยว อาจจะมีบางคนที่เขา ดูดวงเกี่ยวกับไพ่ก็จะมีดราม่าอาจจะมาพูดว่าไพ่แบบนี้อ่านแบบนี้ คนละศาสตร์กันนะคะเรามีอาจารย์ไม่เหมือนกันแล้วแต่เราจะ อาจารย์จะสอนเราว่าไพ่ใบนี้ความหมายคืออะไรนะแล้วก็ครูบาอาจารย์ให้อ่านว่าอะไร เพราะนั้นมันไม่มีคำว่าตายตัวในการอ่านไพ่ของแต่ละศาสตร์แต่ละครูบาอาจารย์ที่สอนมาเข้าใจตรงกันนะคะ มีเงินทองก็ไม่ได้เก็บไว้กับตัวนะคะ มีเงินทองเขาไม่ได้เก็บไว้กับตัว มีเงินเขาก็จ่ายหรือเขาเอาไปเก็บที่อื่น พอได้ตังมา เขาไม่เอาไว้ที่ตัวนะทุกคนนะ การเงินของเขาไปนะคะ พอได้เงินมา เอาไปซ่อนเอาไปเก็บ ไม่ได้เอาเข้าบัญชีนะคะ นี่คือบัญชีเขา ไม่ได้เอาเงินไว้ในบัญชีนะคะ บ่งบอกถึงความลังเลอีกเช่นเดียวกัน จะเอาเข้าบัญชีดีไหมไม่เอาเข้าดีกว่า เอาไปซ่อนไว้ เงินไม่ได้เอาเข้าบัญชี ถึงเข้าก็เล็กน้อย เอาไปซ่อนไว้เยอะกว่าหรือไปฝากคนอื่นไว้ หรือเอาไปซื้อโน่นซื้อนี่แบบนี้ค่ะก็ใช้ก็ได้นะคะความหมายไพ่ใบนี้ก็คือเอาเงินไปซ่อนแต่ไม่ได้เอาเข้าบัญชีหรือเอาเงินไปแปลเป็นสินทรัพย์นะคะหรือเอาเงินไปฝากเขาไว้ แต่เขาจะไม่เก็บเงินไว้กับตัวเห็นไหมคะ กระเป๋าเขานี่เดินทางตลอดนั่นคือเงินมีการใช้จ่ายเงินได้มาก็จ่ายจ่ายจ่ายหรือเก็บเก็บเก็บแอบแอบแอบซ่อนซ่อนซ่อนค่ะ นะคะ สามีนะคะ สามีของเธอเป็นคนใจร้อนนะ สามีของเธอเป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นคน โมโหร้าย เป็นคนไม่ยอมคน นะคะ นี่คือสามีของเธอ เป็นคนที่ อารมณ์รุนแรง พร้อมที่จะมีเรื่องตลอดเวลานะคะ และสามีของเขาหรือสามีของเธอเนี่ยก็กำลังมีเรื่องนะทุกคนนะ ตอนนี้กำลังมีเรื่องสงครามหมายความว่า ไม่รู้มันทะเลาะกับใครแหละ มันมีเรื่องอีกแล้ว พูดง่ายว่า มันกำลังมีเรื่องก็แล้วกันผัวของเธอ นี่คือไพ่ ตัวแทนของผัวเขา ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง เป็นตัวแทนแห่งสงครามหรือคนคนนี้กำลังมีเรื่องทะเลาะกับใครก็ได้นะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าไพ่แห่งสงคราม หรือไพ่แห่งคดีความหรืออะไรก็แล้วแต่คือมันขึ้นอ่านได้แบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะบอกว่าเปิดไพ่ทำไมไม่ให้ดูไพ่นะคะ ส่วนใบนี้นะคะ เป็นรูป ช่องนี้นะ เอาซูมให้ดูสักนิดหนึ่งเดี๋ยวหาว่า นะคะ เดี๋ยวหาว่าไม่ให้ดูอีก นะทุกคน กดซูมไม่ได้มันต้องอย่างนี้ นะคะ อันนี้คือสามีนะคะ อันนี้คือลูก อันนี้คือครอบครัวพ่อแม่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ นี่คือลูก อันนี้คือสามี นี่คือลูกนะคะ อันนี้คือศัตรู ศัตรู เฉยๆนะคะ ถ้ามันมีศัตรูก็คือพูดง่ายว่าศัตรูเขาไม่ยุ่งกับมัน ศัตรูมันอยู่เฉยๆ ศัตรูเขาไม่อยากเอาเรื่องนะคะ ศัตรูของมันอยู่เฉยๆแล้วลูกมันนะคะ นี่คือลูกของอีเถิกนะคะ เป็นคนดีนะคะ และไพ่มันเนี่ย ก็คือลูกคนแรกของเขานะคะ ไม่ว่าจะยังไงนะคะ แต่ให้รู้ว่าเด็กคนนี้ดีนะคะ ลูกคนโตของเขานะคะ พูดถึงแต่ลูกคนโตนะคะ ลูกคนอื่นไม่พูดถึงนะ ลูกคนที่เท่าไรไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้พูดถึงแต่ลูกคนโตนะคะ ลูกคนโตเขาเป็นคนดีนะคะ ทุกคน ลูกของเธอ เด็กคนนี้ ดีนะคะ ดีมากๆนะคะ ส่วนไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงไม่เกี่ยว เพื่อนอยู่ตรงนี้มันได้เพื่อนดีนะคะ อันนี้ก็คือ ครอบครัวพ่อแม่นะคะ ถ้าคนในบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ป่วยให้ระวังนะคะ ให้ระวังนะคะ ให้ระวัง นี่ก็คือ พ่อแม่เขาหรือพ่อแม่สามีก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวให้ระวังนะคะถ้ามีใครป่วย ให้ระวังก็แล้วกันเอาคือจะไม่พูดเยอะถ้าไพ่ตัวนี้ขึ้น น่าห่วงนะคะทุกคน นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วถามว่าดูแล้วไพ่ตัวนี้ขึ้นในช่วงพ่อแม่ ดีใจไหมไม่ดีใจนะคะเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้ระวัง ถ้า อยากจะให้พ่อแม่เขา ให้ระวังก็แล้วกัน พูดได้แค่นี้นะคะ โชคลาภเขาไม่มีนะคะโชคลาภอีเถิกไม่มีนานแล้ว โดยรวมนะคะโดยรวมก็จะสรุปให้ดังนี้นะคะ คือ ให้เธอระวังอุบัติเหตุนะคะ แล้วอนาคต ก็มีการเดินทางไกลนะคุณนะ และที่ผ่านมาเธอเป็นคนที่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันหรือเป็นคนลังเลและตัดสินใจอะไรผิดพลาดนะคะ ถ้าเหมือนเรื่องความรักเขาก็เป็นคนที่ มีความรักทุกคนคือเขาไม่ปฏิเสธนะหรือเหยียบเรือสองแคมหรือถ้าเหมือนเป็นผู้หญิงทั่วไปหรือเป็นแบบว่าเป็นสาวๆอย่างเงี้ยก็คือคบซ้อนนะคะเขาเรียกไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าคบซ้อนเป็นคนเจ้าชู้นะคะ ไพ่ใบแรกคืออดีตตัวนี้คืออดีตนะทุกคนนะนี่คืออดีตและตัวตนของเขา ปัจจุบันนี้ไม่รู้นะคะแต่ว่าที่ผ่านมานางคบซ้อนนะคะเป็นคนเหยียบเรือสองแคมเป็นคนที่รักพี่เสียดายน้อง นางเป็นคนลังเลไง ไม่ค่อย ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะแต่จริงๆนางก็เป็นคนดีคนหนึ่งแต่เสียอย่างเดียว มีความ ลังเลแล้วก็จะมีคนมาแนะนำนางในทางที่ผิด นะคะ คือพูดง่ายๆว่า ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ตัวเองคิดดีได้ แต่ไม่เชื่อตัวเองไปเชื่อคนอื่น ทำให้มีสิ่งเลวร้ายหรือว่าอยู่เหนือการควบคุมเข้ามาสู่ดวงชะตาของนาง เรียกมันเดี๋ยว FC ควายจะโกรธ เดี๋ยวก็บอกว่าทำไมเป็นแม่หมอดูทำไมเรียกเขามัน ไม่มันก็เผือกสองอย่างนี่แหละ <laughs> นะคะ ก็คือจะสรุปได้ดังนี้นะคะ แล้วก็ให้ระวังผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ถ้ายังไงก็ ให้ระวังก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า ในผู้หลักผู้ใหญ่ มันขึ้นคำว่า อันนี้เป็นตัวแทนของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ หรือเป็นวิญญาณนะคะ ให้ระวังนะคะ อันนี้คือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน ถ้าขึ้นตัวนี้แล้วก็ มีคนป่วยนะคะ มีคนป่วยแล้วก็ ให้ระวังก็แล้วกัน พูดได้คำเดียวว่าเหนื่อยแทนนะคะ อันนี้พูดออกมามากกว่านี้ไม่ได้นะคะ ขอใช้คำว่าเหนื่อยแทนนะคะ ให้ระวัง ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทน ทั้ง ครอบครัว คือหมายว่า พ่อแม่ของเถิก แล้วก็พ่อแม่ของสามีเถิกด้วย รวมกันได้นะคะ ตัวนี้ให้ระวัง เพราะว่า เหมือนพ่อของเขาก็ให้ระวัง สุขภาพด้วยนะคะ มีโอกาส ก็สรุปแค่นี้นะคะ นี่ดวงของ อีเถิกนะคะ จำเลย ของคดี น้องชมพู่ ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็คือโดยรวมก็ให้มาระวังอุบัติเหตุแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแสงสว่างเท่าไหร่ ให้ระวังก็แล้วกัน ก็คือถ้า FC ของเขามาฟังก็ให้เถิกไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ให้เถิกไปสะเดาะเคราะห์แล้วก็ เดี๋ยว เราก็รู้แหละว่าแม่ของเขาคือใครใช่ไหม เดี๋ยวค่อยส่งข้อความไปแต่ว่าไม่รู้ คือพี่คุณแม่เนี่ยมีไลน์กับแม่สาวิตรีด้วย แต่ว่า ไม่รู้นางจะอ่านหรือเปล่า เพราะว่าแม่สั่งผ้ากับเขา3 ผลแล้วนะคะ ก็เลยมีไลน์คุยกันเนาะ จะคุยก็ต่อเมื่อสั่งผ้าตามจริงนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะฟังหรือเปล่า ก็อยากให้พาคุณยายไปทำสังฆทานนะคะ ให้คุณยายทำสังฆทาน ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะขอให้คุณยาย พาคุณยายไปทำบุญตรงนี้นะคะ สำหรับดวงอีเธอก็มีแค่นี้ทุกคนนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ ที่ เข้ามาชมหรือว่าเข้ามาตำหนิอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ คลิปต่อไปก็น่าจะเป็น ใครก็ดูต่อก็แล้วกันนะทุกคน